สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตร ครับ คำนวณสูตรเลขเด่นนะครับ จับคู่สูตรคู่ชุดบนนะครับเป็นสูตรปรับ นะครับเป็นสูตรปรับมาจากสูตรไหน สูตรปรับมาจากสูตรเก่านะครับเป็นสูตรเก่านะครับนำมาปรับ นะจับคู่ให้สมาชิกนะครับ มาได้ทุกตำแหน่งเป็นคู่โต๊ด ก็แล้วกันนะครับเป็นคู่โต๊ดบนก็แล้วกันนะสมาชิกนะ จับคู่ก็จะได้สี่คู่ชุด สี่คู่ชุด นะครับเป็นคู่โต๊ดบน นะครับมาได้ทุกหลัก นะครับ เป็นสูตรปรับ สูตรปรับมาจากสูตรนี้ฮะวิ่งบนเทียบชนกันสองสูตรงวดนี้ผมลงไปให้แล้วนะ มันจะเป็นเลขเด่นบนราคาสองสูตรนี่ฮะ เข้าต่อจากงวดที่ผ่านมาอ่ะงวดที่ผ่านมาสูตรที่สองนี่มันหลุดนะครับผมปรับจากหนึ่งเป็นสองเห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยหนึ่งเป็นสองเห็นไหมฮะหนึ่งเป็นสองแล้วก็อันนี้ห้าตัวเดียวก็ห้าหกมาเพิ่ม อันนี้เก้ากับเก้าที่มันออกสามศูนย์เก้าก็มาปรับเป็นเก้าศูนย์เก้าศูนย์อันนี้ แปดกับแปดนะครับผมว่าปรับเป็นแปดเก้าแปดเก้าเนี่ยแบบเนี้ยนะอันนี้สองกับสอง เป็นเลขเด่นตัวเดียวสองสูตรปรับมาจากเลขเด่นตัวเดียวสองสูตรนี่ฮะมาจับคู่ให้ น่าจะเข้าใจนะครับผมอธิบายให้แบบนี้อ่าสูตรนี้ถ้าไม่ปรับก็คือเป็นเลขเด่น นะเลขเด่นวิ่งบนตัวเดียวสองสูตรนะครับสูตรแรกได้เลขหกสูตรที่สองได้เลขศูนย์ก็จับชุดเดียวก็คือหกศูนย์ศูนย์หกไปกลับนั่นเองเป็นคู่โต๊ดบนแต่ทีนี้ผมมาจับคู่ให้เพื่อให้สูตรอ่าเป็นเป็นเพื่อให้มันได้คู่ชุดให้สมาชิกได้ดูง่ายๆนะครับอ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมฝาก ช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อสมาชิกเด้อเพื่อที่ผมแอดทอนจะได้ทำสูตรดีๆครับทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปนะครับ <coughs> โอ้ย ใครเป็นบัตร อ่ะ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับ คำเตือนฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง อ่ะถูกผิดสมาชิก นะครับ พิจารณาเอาเด้อสมาชิกเด้อถูกผิดนะครับเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะภาพ มันไม่ค่อยชมกลมค่อยชัด อืม อืม ชัดหรือเปล่าบัตรทีนี้ น่าจะชัดถ้าไม่ชัดกราบขอโทษขออภัยด้วยเด้อ อ่ะมาดู หมวดแรกนะครับสูตรปรับจากเลขเด่นวิ่งบนเทียบชนกันสองสูตรตัวเดียว ปรับมาเป็น อ่ะเป็นเลขเด่น อ่าสูตรที่หนึ่ง สองตัวสูตรที่สอง สองตัวมาจากคู่เป็นคู่ตัวบนนะครับเข้าใจตรงกันตามนี้เด้อสมาชิกเด้อมาดูฮะ สูตรที่หนึ่งฮะสูตรได้เจ็ดกับแปดสูตรที่สองได้เจ็ดกับแปดจับคู่ได้เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดแปดพอออกแปด เอ้ยหกแปดเจ็ด ก็เข้าที่มาทั้งเจ็ดทั้งแปดทั้งสองสูตรเลยนะครับ ทั้งเลขเจ็ดเลขแปดนะครับ <coughs> ก็ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับ เจ็ดแปดแปดเจ็ดอ่ะนี่ไปกับ ชุดนี้ แปดเกิดกับเจ็ดแปดนะครับที่สิบหน่วยบน ถึงงวดที่หนึ่ง งวดที่สอง สูตร นะครับเด่นบน สองสูตรนำมาจับคู่กันนะครับสูตรที่หนึ่งได้สองกับสามสูตรที่สองก็ได้สองกับสาม นะครับ ก็จับคู่ ได้สองสองสองสามสามสองสามสามพนอกสองสองเจ็ดอ่ะสูตรที่หนึ่ง มาที่เลขสอง สูตรที่สองก็มาที่เลขสองงวดนี้อ่ะ มาคู่โต๊ดที่ ครับ สิบกับร้อยบนอ่ะสิบกับร้อยบนก็คือสูตรถ้าแถวแรก นะครับแถว แถวแรกสองสองนี่ฮะมาคู่โต๊ด ถูกเป็นงวดที่สอง งวดที่สาม นะ เป็นสูตร ครับสูตรคู่ คู่โต๊ดบนคู่ชุดบนนั่นแหละ สูตรที่หนึ่งได้แปดกับเก้าสูตรที่สองได้แปดกับเก้าจับคู่แปดแปดแปดเก้าเก้าแปดเก้าเก้าพออกสามแปดแปดอ่ะ เนี่ยก็ดูแถวแถวแรกเนี่ยครับมันเป็นสูตรเก่านะ อ่ะสูตรเก่า เนี่ยฮะสูตรเก่าวิ่งบนเทียบชนกันสองสูตรก็ ดูแถวแรกนะมันจะชอบมาแถวแรกนั่นเองนะครับ ก็เข้าที่ แปดแปดฮะชุดแรกเหมือนเดิมนะครับ ที่ วันนี้มาที่สิบหน่วยบนนะครับ คู่ชุดนี้มาได้ทุกตำแหน่งนะครับเป็นคู่คู่โต๊ดบนนั่นเองคู่ชุดคู่โต๊ดแล้วแต่จะเรียกนะครับ งวดต่อมานะผมย้อนให้ดูห้างวดนะครับเป็นสูตรเก่า สูตรที่หนึ่งได้เก้ากับศูนย์สูตรที่สองก็ได้เก้ากับศูนย์จากคู่เก้าเก้าเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์พออกสามศูนย์เก้านะสูตรที่หนึ่งนะครับก็ มา ทั้งเก้าทั้งศูนย์เลยนะสูตรที่หนึ่งนะมาทั้งเก้าทั้งศูนย์ สูตรที่สองก็มาทั้งเก้าทั้งศูนย์นะเหมือนงวดแรกเลยนะครับ เก้าทั้งศูนย์ นะ เป็นสูตรเก่าเด้อสมาชิกเด้อสูตรเก่านะครับ ก็เข้าที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ไปกลับเหมือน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 งวดแรกเลยสำหรับสูตรนี้นี่ฮะ ตัวกลับด้วยนะครับไปกลับรับทรัพย์ ที่สิบ หน่วยบนนะครับ ถูกเป็นงวดที่ สี่ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ ห้ากับหกสูตรที่สองได้หนึ่งกับสองจับคู่ฮะสี่คู่ชุด ได้ห้าหนึ่งห้าสอง หกหนึ่งหกสองนะครับพนอกสามห้าสอง นะครับก็ สูตรที่หนึ่งฮะ มาที่เลขห้า สูตรที่หนึ่งมาที่เลขห้าสูตรที่สอง มาที่เลขสอง นะครับก็เข้าชุดที่สองห้าสอง วันนี้มาที่สิบหน่วยบนนะครับ ก็จากผมย้อนสูตรให้ดู ห้างวดนะครับจากห้างวดนี้นะครับจากห้างวดนี้ มันจะมาที่สิบหน่วยบนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่งวด นะมาที่สิบกับร้อยนี้แค่งวดที่สองนี้ นะครับ เอาอีกสักรอบฮะสมาชิกเป็นสูตรเก่าปรับมาจากอ่าวิ่งวนเทียบชนกันสองสูตรนี้ นะ ถ้าใครไม่ชอบสูตรปรับแบบจับคู่สี่ชุดนี้ให้มาจับชุดเดียว ก็คือหกศูนย์ศูนย์หกนี่ไปกลับ นะครับอันนี้เป็นสูตรเก่าปรับมาจากอันนี้สูตรเก่า ปรับมาจากไอ้สูตรเนี้ยจับคู่ปรับมาจากสูตรนี้นะครับสมาชิกนะเข้าใจน่าจะ <laughs> ผมพูดหลายๆรอบอย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับผมพยายามอธิบายให้ให้สมาชิกเข้าใจแค่นั้นเองฮะไม่มีเจตนาอะไรทั้งสิ้นนะครับอยากให้เข้าใจกันนะครับ อ่ะงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนนี่ฮะ อันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับ อันนี้สูตรที่สองนำมาจับคู่สองสูตรนี้จับคู่กัน เอาไปดูสูตรที่หนึ่งกัน ครับวิธีทำนะครับแล้วผมบวกเป็นตัวเลขเลยนะครับ ก็ห้าบวกสองลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกสองลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกสองลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่งหนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่งหนึ่งบวกสี่ลงท้ายเลขห้า ห้าบวกหนึ่ง นะครับ ห้าบวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งท้ายเลขหกหกบวกสามท้ายเลขเก้า เก้าบวกเจ็ดก็ลงท้ายเลขหกฮะก็มาจากสูตรนี้แหละฮะหกอ่ะหกแค่มาปรับเพิ่มเองแค่นั้นนะครับอ่ะหกบวกเพิ่มไปหนึ่งก็เป็นเจ็ดอ่ะสูตรที่สองก็มาจากสูตรนี้แหละสูตรที่สองนี่ศูนย์อ่ะได้เลขศูนย์อ่ะ ศูนย์ปรับเพิ่มไปหนึ่งก็ได้เลขหนึ่งอ่ะตามนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยว ใช่ไหมเดี๋ยวผมมาบวกสูตรที่สองก่อน ก็สองบวกสี่ สองสี่ลงท้ายเลขหกหกบวกเก้า ลงท้ายเลขห้าห้าบวกสามลงท้ายเลขแปดแปด แปดเจ็ดลงท้ายเลขห้าห้าเจ็ดลงท้ายเลขสองสองสี่ลงท้ายเลขหกหกบวกสี่ก็ได้ศูนย์เนี่ยฮะศูนย์บวกเพิ่มไปหนึ่งครับก็เอาจากสูตรเก่านะครับ ก็สูตรที่หนึ่งฮะ หกกับเจ็ด สูตรที่สองศูนย์กับหนึ่ง หกกับเจ็ดศูนย์กับหนึ่งจับคู่ฮะ <coughs> จับคู่หกศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับอ่ะชอบจัดขัดผ่านฮะสมาชิกนะ ชอบจัดขัดผ่านใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหกทับ หกทับหกแปดถ้าใครชอบ สูตรไม่ต้องปรับก็คือนี้ฮะหกกับศูนย์ชุดเดียวเลยเป็นเป็นแถวแรกนะครับ ส่วนผมผมชอบตัวนี้ฮะ ชอบเจ็ดศูนย์นี่ฮะผมชอบเจ็ดศูนย์งวดนี้หกศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ยผมชอบเลขศูนย์นะงวดนี้อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามฮะหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเป็นคู่โต๊ดบนขอบคุณครับ